จะเป็นยังไงเมื่อเด็กหนุ่มอายุ 19 ต้องรับผิดชอบเลี้ยงดูน้องๆ 3 คน สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังอาชญากรรมระทึกขวัญ เรื่อง Back Roads นำแสดงโดยอเล็กเพตติเฟอร์ เจนนิเฟอร์ มอริสัน และนิโคลาเพรตถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ฤดูร้อนปี 1993 หลังแม่ถูกจับ พี่ชายคนโตชื่อฮาร์ลีย์เลยต้องกลายมาเป็นเสาหลักของครอบครัวแทน แล้วภาพก็ตัดมาที่ 2 ปีต่อมา ตำรวจกำลังสอบสวนฮาร์ลีย์เรื่องที่เขาจัดการเพื่อนบ้านสาว เพราะสงสัยเขาสามารถยิงเหยื่อในระยะไกล แล้วโกหกให้เป็นอุบัติเหตุจากการล่าสัตว์ได้ ทำไมถึงไม่ทำ แต่กลับมาสารภาพ ทั้งที่ไม่มีใครรู้เรื่องความสัมพันธ์ของพวกเขา ก่อนหน้านี้ เมื่อฮาร์ลีย์ไปรับโจดี้น้องคนสุดท้องกลับมาจากโรงเรียน เมื่อมาเจอมิสตี้น้องรองคนสุดท้อง เธอก็ฟ้องแอมเบอร์พี่สาวคนรองจะออกไปเดท เขาที่ไม่พอใจเลยเข้าไปบ่นจะให้น้องๆอยู่กันตามลำพังได้ยังไง เพราะคนหนึ่งก็เพิ่ง6 ขวบ ส่วนอีกคนก็แค่ 12 ปี แต่แอมเบอร์ก็ไม่สนแถมยังแขวะเรื่องที่เขาไม่ได้เรียนต่อ แล้วต้องมาทำงานหาเลี้ยงน้องๆด้วยที่โต๊ะอาหาร มิสตี้ทะเลาะกับโจดี้ เพราะโจดี้ไม่ยอมกินฮอทดอกที่หั่นแล้ว เขาเลยยกของตัวเองให้น้องไป เมื่อฮาร์รี่มาทำงานก็หันไปเจอเพื่อนบ้านสาว ซึ่งพอเธอเห็นเขาก็เข้ามาทักทาย เลยทำให้รู้เธอชื่อแคลเป็นแม่ของเพื่อนโจดี้ และดูเหมือนจะคุ้นเคยกับเขา จึงได้ถามข่าวของแอมเบอร์ เนื่องจากรู้มาว่าเขาไม่ยอมให้แอมเบอร์ไปทำใบขับขี่เขาเลยอธิบายเป็นเพราะเขาไม่มีเงิน แต่ถ้าแอมเบอร์ทำงานพิเศษแล้วหาเงินจ่ายค่าประกันเองได้ เขาก็ไม่มีปัญหา ซึ่งระหว่างที่คุยก็ทำให้เห็นสีหน้าของเขาที่เหมือนจะแอบชอบเธออยู่ เมื่อฮาร์ลีเลิกงานแล้วกลับมาถึงบ้านก็เห็นมิสตี้หลับอยู่ที่โซฟาจึงอุ้มน้องไปเข้านอน จากนั้นตัวเองก็ไปหาอะไรดื่มจนกระทั่งผล็อยหลับไป ด้านฮาร์ลีเขาสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ซึ่งพอออกมาดูก็พบเป็นแอมเบอร์พาผู้ชายมานอน เขาที่ไม่พอใจเพราะแอมเบอร์เห็นเขาแล้วแต่ไม่ยอมหยุดเลยถืออาวุธออกไปยิงขู่ หมอหน้าที่ตกใจจึงรีบหนี ส่วนแอมเบอร์ก็โกรธเขามาก เมื่อฮาร์ลีเห็นน้องๆตื่นก็บอกให้กลับไปนอน ในขณะที่ตัวเองก็ลากโซฟาที่พวกนั้นใช้ไปเผาทิ้ง แม้แอมเบอร์จะขัดขวางแต่ก็ไม่สำเร็จทำให้แอมเบอร์โมโห ส่วนเขาก็รู้สึกเหนื่อยมาก ต่อมาฮาร์ลีก็พาโจดี้ไปเยี่ยมแม่ที่คุก ซึ่งพอแม่ได้เจอพวกเขาก็ดีใจ แต่พอเห็นสภาพฮาร์ลีที่ดูโทรมลงผิดตา แถมยังพูดจาประชดประชันตลอด แม่ก็ถามเขาเป็นอะไร เขาเลยร้องไห้พร้อมพร่ำบ่นแม่เป็นคนเลือกและอยากมาอยู่ที่นี่ เธอเลยจะแก้ตัวแต่เขาก็หมดสติไปเสียก่อน เมื่อฮารีมาพบจิตแพทย์ก็ทำให้ได้รู้ที่เขาต้องดูแลน้องๆเองก็เพราะแม่ไม่มีญาติส่วนญาติทางพ่อก็ไม่อยากข้องเกี่ยวกับพวกเขามีเพียงลุงที่นานๆจะซื้อของมาให้นอกจากนี้ที่เขาเป็นห่วงน้องๆมากกว่าตัวเองก็เพราะน้องๆเป็นผู้หญิงที่สามารถตั้งท้องได้ไม่เหมือนกับผู้ชายที่ไม่ต้องรับผิดชอบเนื่องจากถ้าไม่อยากมีลูกก็แค่หนีแต่ถ้าเป็นเขาทำผู้หญิงท้องเขาจะรับผิดชอบเพราะเขาจะมีอะไรๆเฉพาะกับคนที่เขารักเท่านั้นต่อมาฮารีก็ไปรับโจดี้ที่บ้านของแคลแต่เด็กๆก็ยังเล่นกันไม่เสร็จเธอเลยชวนให้เขาไปทานอาหารรอซึ่งตอนแรกเขาก็ปฏิเสธแต่พอรู้สามีของเธอไม่อยู่ก็ยอมทานอาหารที่เตรียมไว้ ระหว่างทานอาหารเมื่อแคลรู้ฮารีรู้จักศิลปินที่เธอชื่นชอบแถมยังเข้าใจเกี่ยวกับงานประพันธ์เธอก็เริ่มรู้สึกดีกับเขาครับรุ่งขึ้นเมื่อฮารีกลับมาเห็นแอมเบอร์แอบเอาเสื้อของเขาไปใส่ก็บอกให้ถอดออกเธอเลยจะถอดเดี๋ยวนั้นเขาที่โมโหเลยบอกให้สวมกลับแต่เธอก็ยังมากวนเรื่องใบขับขี่ต่อว่าที่เขาไม่มีเงินให้เธอไปสอบก็เพราะได้งานกระจอกเลยจะให้เขาไปทำงานอื่นแต่เขาก็มีปัญญาหาได้แค่นี้ ด้านฮารีเมื่อได้ยินมิสตี้บอกตอนแคลมาส่งโจดี้ได้ฝากของขวัญเอาไว้ให้ซึ่งดูเหมือนจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับผลงานศิลปะเขาก็ดีใจแอมเบอร์ที่หมั่นไส้เลยแขวะอายุขนาดนั้นยังเที่ยวนุ่งสั้นมาอ่อยผู้ชายอีกอย่างคนอย่างเขาก็ไม่มีทางได้แอมผู้หญิงเขาที่เบื่อโดนดูถูกเลยแขวะแอมเบอร์กลับว่าตอนเธออายุเท่าเขาคงอยู่รถบ้านพร้อมลูก5 คนนั่นเลยทำให้เธอโมโหจนมีปากเสียงกับเขาเหมือนเคย เมื่อฮารีได้เจอกับแคลอีกครั้งทั้งคู่ก็พูดคุยถึงงานศิลปะเธอเลยยิ่งรู้สึกประทับใจเขาส่วนเขาก็รู้สึกชอบเธอยิ่งขึ้นต่อมาลุงก็มาเยี่ยมซึ่งพอถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันเสร็จลุงก็นำรูปลูกชายมาอวดเขาก็แอมเบอร์เลยขำทำให้ลุงโมโหเลยกลับไปทันที เมื่อแอมเบอร์เห็นฮาร์รี่เมาแล้วลงไปนอนที่พื้นเธอก็ลงไปนอนอยู่ข้างๆและพอเขาสะดุ้งตื่นอีกทีก็พบตัวเองมานอนอยู่ในบ้านโดยที่กางเกงถูกถอดออกเขาที่ตกใจจึงวิ่งไปหาแคลที่บ้านซึ่งพอเธอเห็นเขาเหมือนจะถูกทำร้ายมาแล้วหายใจไม่ออกก็รีบเข้าไปดูทว่าเขากลับวิ่งหนีเธอเลยวิ่งตามไปแล้วพอเห็นเขาอยากปลดปล่อยก็ยอมมีอะไรอะไรด้วยครับรุ่งเช้าเมื่อฮารีตื่นและไม่เห็นใครก็ลุกขึ้นไปล้างหน้าล้างตาแล้วเดินกลับบ้านด้านฮารีเมื่อมาเจอแคลก็เข้าไปช่วยยกของแล้วคุยกับเธอจนรู้เธอรู้สึกแย่ที่ช่วยเขาคลายเครียดแบบนั้นทั้งที่เธอมีสามีกับลูกแล้วแต่เขาก็ไม่ถือเพราะชอบเธอ เธอที่รู้อย่างนั้นเลยนัดให้เขาไปเจอกันที่บ้านเพราะวันนี้สามีของเธอไม่อยู่หลังเลิกงานฮาร์ลีก็ไปเจอแคลตามนัดแล้วพอเธอรู้เขากำลังเครียดเรื่องที่บ้านแต่จะหายเครียดหากได้มี something กับเธอทั้งคู่ก็มีอะไรอะไรกันรุ่งเช้าแคลได้ปลุกฮาร์ลี่ให้รีบออกจากบ้านเพราะกลัวลูกตื่นแล้วมาเจอซึ่งเขาก็ยอมทำตามที่เธอต้องการจากนั้นก็กลับมานั่งอย่างอารมณ์ดีที่บ้านตัวเองทันใดนั้นแอมเบอร์ก็เข้ามาบ่นเรื่องเขาหายไปทั้งคืนทางที่บ้านกำลังวุ่นวายเพราะเธอไปเจอมิสตี้มีเงิน1,000 เหรียญด้านมิสตี้เมื่อเห็นฮาร์ลี่จะมาเอาเงินก็บอกเงินนี้เป็นของตัวเองเขาที่รู้น่าจะเป็นของแม่ที่เก็บไว้เพื่อพาทุกคนหนีจากพ่อเลยบอกให้เธอส่งเงินมาแต่เธอก็ไม่ยอมแอมเบอร์เลยเข้าไปแย่งเพราะต้องการจะเอาไปทำใบขับขี่ทว่าฮาร์ลี่ก็ไม่ให้เนื่องจากต้องเอาไปจ่ายภาษีก่อนทำให้แอมเบอร์โกรธมากต่อมาฮาร์ลี่ที่เห็นแคลไม่ยอมติดต่อมาก็บุกไปที่บ้านของเธอทำให้เธอไม่พอใจเพราะลูกๆอยู่บ้านอีกอย่างเวลาของเธอกับเขาก็ไม่ตรงกันเลยยังไม่รู้จะว่างพร้อมกันตอนไหนแต่เขาก็ต้องการเธอเดี๋ยวนี้เลยพาเธอไปมีอะไรอะไรกันในครัวหลังเสร็จกิจแคลก็ส่งกระดาษโน้ตที่ลูกของเธอกับโจดี้คุยกันเรื่องมิสตี้จัดการลูกแมวเพื่อให้เขาไปดูแลน้องซึ่งเขาก็เข้าใจเพียงแต่ตอนนี้อยากรู้มากกว่าจะได้เจอกันอีกทีเมื่อไร แล้วพอเห็นเธอยังคิดไม่ออกก็นัดเจอกันวันพุธที่ออฟฟิศของเมืองร้างเมื่อถึงวันพุธฮาร์ลีกับแคลก็ไปมีอะไรอะไรกันซึ่งทั้งคู่ก็รู้สึกดีเลยนัดกันทุกวันพุธทว่าพอเขาตื่นก็พบเธอจากไปก่อนอีกแล้วด้านฮาร์ลีเมื่อมาพบจิตแพทย์จากการพูดคุยก็ทำให้ได้รู้เขาเป็นห่วงความรู้สึกของน้องๆเพราะพ่อชอบใช้กำลังเมื่อฮาร์ลีกลับมาบ้านก็พบแอมเบอร์จะย้ายไปอยู่กับผู้ชายคนอื่นเพราะโกรธเขาทำให้เขางุนงงเขาทำอะไรผิดเธอเลยบอกเขารู้อยู่แล้วส่วนโจดี้ที่เห็นแอมเบอร์จากไปก็ร้องไห้เขาเลยปลอบเดี๋ยวแอมเบอร์ก็กลับมาเพราะพอหมอนั่นได้สิ่งที่ต้องการมันก็จะทิ้งเธอ ระหว่างที่ฮาร์ลีไปส่งโจดี้เข้านอนเขาก็ได้รู้ที่แอมเบอร์โกรธแล้วหนีออกจากบ้านก็เพราะมิสตี้ไปเล่าอะไรบางอย่างให้ฟังเขาที่เริ่มสงสัยมิสตี้เลยหลอกถามโจดี้จนปะติดปะต่อเรื่องราวได้ว่าแท้จริงแล้วคนที่ลงมือจัดการพ่อไม่ใช่แม่แต่เป็นมิสตี้และเพื่อความแน่ใจเขาจึงจะไปถามแม่ครับด้านฮาร์ลี่เมื่อได้คุยกับแม่ก็สงสัยทำไมแม่รับผิดแทนทั้งที่มิสตี้เป็นคนจัดการพ่อและหากให้มิสตี้ติดคุกสักพักก็จะหลุดเพราะยังเป็นผู้เยาว์เขาจะได้ไม่ลำบากก่อนจะรู้จริงๆแล้วมิสตี้ตั้งใจจะจัดการแม่ไม่ใช่พ่อแต่พ่อดันมาขวางเลยถูกยิงและที่เป็นแบบนั้นก็เพราะมิสตี้หึงหวงแม่แต่เขาก็ไม่เชื่อเลยโวยวายจนผู้คุมต้องมาแยกทั้งคู่จากกันเมื่อฮาร์รี่กลับมาบ้านก็พบแอมเบอร์กลับมาแล้วเขาเลยสงสัยเธอทำแบบนี้ไปทำไมเธอเลยบอกเพราะคนพวกนั้นต้องการเธอ ด้านฮาร์ลีย์เขาเครียดมากเลยมาหาแคลทำให้เธอโมโหเพราะสามีกับลูกอยู่จึงไม่มีทางเสี่ยงมีอะไรอะไรกับเขาตอนนี้แน่แต่พอเห็นเขาเสียใจเลยนัดไปเจอกันที่ออฟฟิศขณะฮาร์ลี่มาทำงานก็พบแอมเบอร์มาหาเพื่อมาบอกเธอจะไปอยู่กับผู้ชายคนอื่นอีกแล้วเขาเลยสงสัยทำไมเธอถึงทำแบบนั้นจากนั้นก็บ่นยกใหญ่ส่วนเธอที่เข้าใจว่าเขาต้องการรั้งเธอก็รีบออกไปปฏิเสธหมอนั่นหลังฮาร์ลี่พาแอมเบอร์กลับมาอยู่ด้วยกันพอตื่นขึ้นมาอีกทีก็พบเธอนอนโป๊อยู่ข้างๆทำให้เขาเสียใจส่วนเธอก็โมโหที่เขาเหมือนจะรังเกียจเลยด่าเขาที่ไปมีอะไรอะไรกับคนอื่นได้แต่พอกับเธอทำไปรังเกียจเขาที่รู้สึกแย่จึงรีบวิ่งหนีออกมาเมื่อฮาร์ลีมาพบจิตแพทย์ก็ทำให้ได้รู้ตอนเด็กๆเขาอยากทำให้แอมเบอร์รู้สึกดีขึ้นตอนที่ถูกพ่อทำร้ายเลยยอมให้มานอนด้วยแต่เธอกลับมาลูบของสงวนของเขาเขาเลยรู้สึกแย่และก็เพิ่งจะจำเรื่องนี้ได้ก็เพราะเมื่อคืนเธอมาทำแบบนั้นอีกแล้วจิตแพทย์เลยปลอบให้เขาจะโทษแอมเบอร์และพยายามทำความเข้าใจเนื่องจากแอมเบอร์เองก็เจอสิ่งแย่ๆมาเช่นกันและตอนนี้คงทั้งรู้สึกอับอายกับรู้สึกผิดที่ถูกเขาปฏิเสธอีกด้วยหลังฮาร์ลี่รู้สึกดีขึ้นก็กลับมาบ้านซึ่งพอได้คุยกับมิสตี้ก็ได้รู้เธออิจฉาแม่เพราะพ่อรักแม่มากกว่าอีกอย่างแม่ก็ไม่เคยแคร์หรือช่วยพวกเราเลยดังนั้นเลยไม่รู้สึกสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปแถมยังเห็นว่าจริงๆควรเป็นเขามากกว่าที่เป็นคนลงมือเพราะเจอมาหนักกว่าทุกคนขณะฮาร์ลี่กำลังอึ้งที่ได้ยินมิสตี้พูดแบบนั้นจิตแพทย์ก็โทรเข้ามาหาแอมเบอร์และพอเขาเห็นแอมเบอร์ไม่อยู่ด้วยที่มีลางสังหรณ์ใจไม่ดีจึงรีบไปที่ออฟฟิศแล้วก็พบแคลเสียชีวิตทำให้เขาเสียใจมากด้านฮาร์ลี่เมื่อออกมาเจอแอมเบอร์ยืนถืออาวุธร้องไห้พร้อมพำถามใครจะดูแลเธอเขาก็ยืนอึ้งอยู่ตรงนั้นจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ตอนต้นเรื่องขณะตำรวจกำลังสอบปากคำว่าเขาลงมือเพราะอะไรเขาก็ขอใช้สิทธิ์โทรศัพท์ทว่าก็ไม่ได้โทรไปหาทนายแต่โทรไปหาลุงเพื่อจะคุยกับโจดี้แต่ลุงก็ไม่ให้คุยโดยอ้างโจดี้หลับไปแล้วเมื่อฮาร์ลีได้คุยกับตำรวจอีกครั้งพอถูกถามทำไมเขาถึงสังหารแคลเขาก็อ้างเป็นเพราะเขาอยากให้เธอเลิกกับสามีแต่เธอไม่ยอมเลิกแม้ตำรวจจะไม่ค่อยเชื่อเพราะเหมือนมีสองคนอยู่ในเหตุการณ์นี้คือคนก่อเหตุที่ดูเป็นโรคจิตเลือดเย็นและคนมาสารภาพที่ดูเป็นเด็กดีแต่มีชีวิตเฮงซวยเขาก็บอกคือเขาเองเพราะเป็นคนสองบุคลิกต่อมาเมื่อจิตแพทย์ไปเยี่ยมฮาร์ลี่เขาก็ได้รู้ตอนนี้ลุงรับน้องๆไปอุปการะแล้วและทุกคนก็สบายดีส่วนเธอที่มาเยี่ยมเขาก็พอมั่นใจเขาไม่ใช่คนลงมือแต่รับผิดแทนคนอื่นเลยอยากช่วยเขาแต่เขาก็ยืนยันเขาเป็นคนทำจริงๆและเขาก็สมควรต้องอยู่ที่นี่แล้ว นั่นเลยทำให้จิตแพทย์รู้สึกสงสารเขามาก ส่วนเขาเมื่อได้อ่านจดหมายจากโจดี้แล้วเห็นชีวิตของน้องๆดีขึ้น ก็โล่งอก แม้ตัวเองจะต้องทนทุกข์ทรมานก็ตาม สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มชื่อฮาร์ลีอายุ 19 ปี ที่ต้องออกจากมหาวิทยาลัยเพื่อมาเลี้ยงดูน้องๆ นั่นเลยทำให้เขาต้องพบกับความยากลำบาก แต่อย่างน้อยเขาก็สามารถช่วยให้น้องๆ ได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ก็จบแล้วนะครับกับหนัง Back Roads หนังได้คะแนนจาก IMDb 6.3 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ